ปลาร้าหลนทรงเครื่องนะครับคุณผู้ชมน่าสนใจไหมครับ น้ำปลาร้าปรุงใช่ไหม
ปรุงค่ะ
น้ำปลาร้าปรุงของแม่ครับ แม่ก็จะปรุงทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ
ค่ะ
นี่ตอนนี้สีเริ่มเข้มข้นมาครับ เพราะว่ามันมีปลาร้าอยู่ในนั้นนะครับปลาดุกนี่แหละครับ เข้ากันที่สุด
เอือ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้แบบ ฝนตก
ฝนตกอีกแล้วนะคะ
ฝนตกอีกแล้วครับ
โอ้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ไม่รู้น้ำไปถึงไหนแล้วครับ
ใช่ค่ะ
วันที่เราถ่ายอยู่นี่เราก็ไม่รู้ว่าทางโน้นเป็นไงบ้างนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
กว่าคลิปนี้จะออกอากาศนะครับคุณผู้ชม อ๋อเนาะ
เยอะมาก
สุพรรณบ้านแม่ก็ชอบท่วมนะครับ
ค่ะ แต่แถวบ้านแม่ที่แม่อยู่จะไม่ท่วมนะคะ
อืม
แถวที่แม่อยู่จะไม่ค่อยท่วมนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่สูงเหมือนที่นี่นะคะยายอยู่ที่นี่ก็เป็นที่สูงนะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วม ตอนนี้ยายอยู่สุพรรณก็เหมือนกันนะคะ
อืม
บ้านยายอ่ะจะเป็นที่สูง มันจะไม่ท่วม
อืม
แต่ที่อื่นมันเขาท่วมกันแต่ที่บ้านยายจะไม่ท่วมนะคะ
อ๋องั้นก็
ค่ะ
พอจะรอดอยู่
ค่ะ
โอ้แต่น้ำปีนี้แบบหนักจริงๆครับ
เยอะ เยอะมากเลยค่ะ
จังหวัดแพร่เรานะครับโหผมกับแม่ก็ทำข้าวกล่องแจกเยอะแยะเลยครับ
นะคะ ยัง ดีนะคะ คุณยายกับลูกๆนะคะ ช่วยกันทำข้าวกล่องกับเอาน้ำไปแจกให้คนน้ำท่วมนะคะ
อืม
ปีนี้
โหน่าเห็นใจทุกหลายฝ่ายนะครับ
ค่ะ โอ้
สู้ๆนะครับ
ค่ะ คุณยายเอาใจช่วยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปนะคะแต่ตอนนี้ก็ต้องทำใจนะคะ
อืม
ยังไงได้ ภัยธรรมชาติค่ะยายจะรู้หรอกว่าจะทำยังไงนะคะ
ภัยธรรมชาติ อืมเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ วันนี้คุยกันเรื่องน้ำท่วมเยอะแล้ว
ค่ะ
มาคุยกันเรื่องกับข้าวดีกว่า
ค่ะ วันนี้คุณยายจะทำของอร่อยอร่อยให้ลูกกินนะคะ
<laughs> ทำอะไรแม่
วันนี้คุณยายจะทำปลาร้าหลนทรงเครื่อง
ปลาร้าหลนทรงเครื่อง
ค่ะ
อืม
นี่นะคะ
มีปลาดุกด้วยนะครับคุณผู้ชมน่าสนใจไหมครับ
ค่ะนี่นะคะใส่ปลาดุกนะคะ
นี่
นี่ค่ะ
อือหือ แล้วทรงเครื่องนะครับ
ก็นี่ค่ะ
โอ้โห ดูเครื่องนะครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ
มา มีอะไรบ้างครับแม่
หลักๆก็จะมี ปลาดุกนะคะ อันนี้ปลาดุก2ตัวนะคะ
อืม
คุณยายซื้อมา แล้วก็กะทิ500 ml นะคะ น้ำปลาร้า6 7ถ้วย7ช้อนโต๊ะนะคะ
น้ำปลาร้าปรุงใช่ไหม
ปรุงค่ะ น้ำปลาร้าปรุงนะคะ
อ่ะ ใส่อะไรบ้างครับ
ใส่น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำมะขามนิดหน่อย ถ้าชิมดูถ้ามันเค็มเกินก็ผสมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ
อืมแล้วก็เอาไป
นี่ เอาไปต้มก่อนนะคะ
ต้ม
สุกแล้วนะคะ
อืม
อันนี้กินไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะกลัวจะท้องเสียนะคะเพราะที่บ้านนี้ลูกชอบตำส้มตำก็เลยต้องทำแบบนี้ไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเกลือนิดหน่อยนะคะถ้าไม่เค็มก็ค่อย เติมเกลือนะคะ
ครับ
อันนี้น้ำมะขามเปียกนะคะ2 ช้อนโต๊ะ
อืม
อันนี้มะเขืออ่อนนะคะคุณยายล้างแล้วก็แช่เกลือไว้ล้างแล้วก็เอามาใส่นี่ก็จะออกดำๆนิดๆนะคะอันนี้ยายล้างเกลือมาแล้วอะไรแล้วนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะมี ถั่วฝักยาวนิดหน่อย หน่อไม้ จืดนะคะอันนี้ที่ยายต้มไว้ก็จะมีกระชาย
อืม
ข่าอ่อนๆนะคะนี่นะคะคุณยายซอยไว้แบบนี้จะได้กินได้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีตะไคร้หอมแดง พริกอ่อนแล้วก็จะมีพริกแดงจินดา
อืม
นิดหน่อยนะคะเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็จะมีถั่วพูมีใบมะกรูดค่ะ
โอ้โห
มีเยอะอยู่นะคะ
ครบเครื่องคำว่าทรงเครื่องเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเอากะทิใส่หม้อเลยนะคะ
อ๋อ วันนี้เป็นแนวแบบต้มๆนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
กะทิลงไปแล้วครับผม
มาค่ะ ปิดแก๊สกันเลย
เปิดแก๊สกันเลยครับ
มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใส่ตะไคร้กับข่าลงไปก่อนนะคะใบมะกรูด นี่นะคะ
ตะไคร้ซอยข่าซอยครับแล้วก็ใบมะกรูด
ค่ะแล้วใบมะกรูดนะคะเดี๋ยวเรารอให้เดือดก่อนนะคะแล้วเราค่อยใส่ปลานะคะ
อืม นี่แม่ก็จะชอบใส่ตอนที่ไม่เดือดเนี่ยครับ
ค่ะยังไม่เดือดนะคะ
มันจะรู้สึกว่ามันจะหอมกว่า
ใช่ค่ะมันจะหอม
หอมกว่าตอนที่ใส่แบบเดือด
ค่ะเพราะกลิ่นเขาจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
ๆ คุณผู้ชมครับวันนี้เสียงดังนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
พอดีว่าฝนมันตกมันกำหนดอะไรไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ ฝนมันตกแรง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ถ้า ฝนตกอีกนี่เดี๋ยวผมว่าจะพักถ่ายก่อนนะครับ
ค่ะเพราะว่าฝนมันดังนะคะเพราะมันโดนหลังคาแล้วมันจะดังหน่อย
แต่เราเจอกันทุกวันแน่นอน
ค่ะทุกวันนะคะ
<laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ
มาคุณยายจะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ
น้ำปลาร้าปรุงของแม่ครับแม่ก็จะปรุงทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครจะใช้ก็เอาไปเอาอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะคะ
แต่
นี่นะคะ คุณยายจะใส่น้ำล้างลงไปเลย
ล้างถ้วยนะครับ
นี่ค่ะ เอาให้หมดทุกเม็ด ของอร่อยอร่อยนะคะ
นี่เดี๋ยวสักวันดีกว่าแม่เดี๋ยวผมถ่ายแม่ปรุงปลาร้าไว้ใช้ดีกว่า
ได้ได้ได้นี่นะคะคุณยายจะใส่
เนาะ กระชายครับ
กระชายลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ
หน่อไม้ครับคุณผู้ชม
หอมแดงกับพริกใส่ลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ
หอมแดง พริกอ่อน พริกจินดาใช่ไหมครับ นี่ตอนนี้สีเริ่มเข้มข้นมาครับเพราะว่ามันมีปลาร้าอยู่ในนั้นนะครับ
นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ใส่ไป
ถั่วฝักยาวครับ
เดี๋ยวถั่วพูเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะ
อืม
มะขามเปียกของคุณยายนะคะ
อืม
ใส่ลงไปก่อนนะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราชิมก่อนแล้วเราค่อยเติมใหม่นะคะเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าน้ำปลาร้าของเรามันเปรี้ยวอยู่หรือเปล่าเพราะคุณยาย เวลาคุณยายปรุงคุณยายจะใส่น้ำมะขามเปียกนิดหน่อยนะคะ
อืม เดี๋ยวรอให้เดือดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวรอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะชิมนิดหน่อยนะคะว่ามันจะเค็มไหมเค็มไหมเปรี้ยวไหมนะคะ
อืม
เพราะว่า เดี๋ยวถ้าไม่เค็มเราก็จะได้เพิ่มเกลือลงไป พอดีแล้วนะคะจะออกมันนิดๆเค็มหน่อยเพราะปลาร้าเราเค็มอยู่แล้วนะคะ
อืม
มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่มะเขือลงไปเลย ก็จะได้ไม่ดำนะคะมาค่ะ
มะเขือครับ
อันสุดท้าย
นี่ ปลาดุกนี่แหละครับเข้ากันที่สุด
เอือ ลงไปแล้วค่ะ
อื้อหือ
เดี๋ยวนี้เราใส่ไปแล้วเราจะพึ่งคนนะคะ
หน่อยยังไม่ต้องคนเนาะ
ค่ะ นี่นะคะถั่วพูยายใส่ไปเลย เขา
ถั่วพูก็ลงแล้วครับ
จะได้ไม่ดำนะคะนี่ค่ะ
อืม ปลาร้าหลนทรงเครื่องนะครับคุณผู้ชมน่าสนใจไหมครับ โอ้
ยายจะเบาแก๊สแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อไม่ให้กลิ่นเขา
อืม
ปลาเขาขาวนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
3 นาทีผ่านไปครับคุณผู้ชม
นี่นะคะว้าว
เริ่มเดือดแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็เรารอให้ปลาดุกสุกอีกนิดนึงนะคะ
แต่แม่ก็ยังไม่ข้นมากนะเนาะ
ค่ะเอาแค่นี้พอคนประมาณนี้พอนะคะพอให้เนื้อปลาดุกมันสุกนะคะ
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง
ต้องให้สุก
ค่ะเอาให้เนื้อปลาดุกสุกอีกหน่อยนะคะ ปิดไปก่อน
อืม
แป๊บหนึ่งนะคะ คุณยายชอบเนื้อปลาดุกให้มันแตกๆนะคะเพราะว่าเวลาเรากินเราจะได้มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะให้ก็สุกให้เนื้อแตกเลยนะคะแล้วก็
อืม
ค่อยพอนะคะค่ะ
ผ่านไปอีก5 นาทีครับคุณผู้ชม
มาค่ะนี่นะคะ
น่าจะได้ละ
ว้า สุกแล้วค่ะนี่นะคะ
อืม
หอมๆเลยนะคะนี่ค่ะมาค่ะแค่นี้นะคะคุณยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
อืมได้แล้วนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
หอมๆเลยนะครับตอนนี้
หอมมากค่ะ
อืม มาลงถ้วยกันเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเวลาตักต้องค่อยๆตักนะคะเดี๋ยวเนื้อปลาร้าเราจะเละ
อืม อืม
<laughs> นะคะ
ปลาร้าหลนทรงเครื่องนะครับคุณผู้ชมน่ากินไหมครับนี่ เหมาะมาก อันนี้จะออกแนวหอมๆแบบ
ค่ะ
เป็นน้ำกะทิในนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมกินของแม่บ่อยอยู่
ค่ะ
อืม อืมฝนตกชุ่มฉ่ำจริง อื้อหือ นี่เลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ปลาร้าหลนทรงเครื่องสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
นะคะนี่นะคะ
โอ้โห
ว้าว
เหมาะนะครับคุณผู้ชม ใครชอบกินแบบนี้นะครับ ทำสูตรนี้ไม่ผิดหวังนะครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะ
แม่ก็ชอบมากเลยครับ
เนื้อปลาดุกเราแตกเลยนะคะสุก
ร้อนนะแม่ <laughs> ตักชิมเลยทันทีนี่อย่างร้อน
ร้อน
<laughs> เป็นไงครับ
หอมกะทินะคะแล้วก็ กระชายกลิ่นกระชายมาโดดเลยนะคะ หอมมันแล้วก็จะออกเค็มนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆนะคะออกเผ็ดหน่อยๆนะคะเพราะว่า คุณยายใส่พริกเม็ดใหญ่เยอะนะคะ
นี่ครับ
นี่นะคะอร่อยมากค่ะ
โอ้หลายคนนะครับคงชอบนะครับเมนูนี้นะครับ
หอม
มาชิมกันเลยครับผม
ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมปลาร้าหลนทรงเครื่อง
มาค่ะ
ฝนตกตลอดเลยครับตอนนี้
ค่ะ ฝนตกแฉะๆทั้งคืนทั้งวันเลยนะคะวันนี้
ผมขอลองชิมหน่อยนะครับ
ค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบคนไหนชอบเนาะอร่อยมาก
น้ำมันหอมมากเลยนะครับ
ค่ะ ถ้ามีผักกาดขาวยิ่งถ้าคนปั่นดีๆนะคะ กินกับผักกาดขาวยิ่งอร่อยนะคะ
เข้ากัน ผักกาดขาวอ่ะอร่อย
ค่ะ
น้ำมันหอมมากจริงๆนะครับ คือมันจะนัวกะทิ
ใช่ใช่นัวกะทิแล้วปลาร้าเราปรุงเอง นี่นะคะ
กลมกล่อม
ถ้าท่านผู้ชมฟันดีกินกับผักเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ
เมนูนี้มันจะคล้ายๆหลนไหมแม่
ถ้าหล่นอะเราจะไม่ใส่กะทิ
อ๋อ
ถ้าเราหล่นปลาร้าแบบ ธรรมชาติเราแค่ใส่น้ำ ใส่น้ำใส่พริกป่น นั่นแหละ หล่นอันนี้เขาเรียกปลาร้าทรงเครื่องก็คือใส่เราใส่เครื่องเยอะถ้าคือปลาร้าหล่นก็คือหล่นเราแค่ใส่ ปลาลงใส่ น้ำปลาร้าลงไปแล้วเราก็หล่นแล้วก็เราก็ใส่ปลาแล้วก็ใส่พริกผง นั่นอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ นั่นคือแนวหลน
อันนั้นอะหลนธรรมชาติเลย หลนแบบบ้านๆเลยแบบนั้น เมื่อก่อนเนี่ยแม่เคยกินอ่ะ
แต่แบบนี้ก็อร่อยดีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อันนี้สำหรับเราชอบกินกะทิ สมัยก่อนเนี่ยยายไปอยู่ทุ่งนานะคะ พอมีปลาร้าก็ใส่หม้อปลาได้มาก็โยนใส่หม้อเลยค่ะ แค่นั้นแหละอร่อย
โอ้แต่ปลาสดๆนี่โอ้โห
ใช่ใช่ใช่
อร่อย
พ่อของยายนะคะชอบหาปลาแล้วก็ได้มาสดๆผ่าท้องแล้วก็ใส่ล้างให้เดียมแล้วก็ใส่หม้อต้มเลย
เนื้อจะหวานเป็นพิเศษ
เนี่ยลูกๆก็ชอบนะคะ <laughs> นึกถึงสมัยเด็กๆนะคะโอ้กินอะไรก็อร่อย สมัยนี้ไม่มีฟันจะเคี้ยวแล้วนะคะ
แต่สมัยก่อนเรากินข้าวมืออย่างนี้เนาะ
เนี่ยอร่อยมากค่ะแถวท้องไร่ท้องนามีช้อนอันเดียวนะคะไว้ตักกลับนอกนั้น
<laughs> มือ
ใช้มืออย่างเดียว มือนะคะอร่อย เด็กๆ นี่อันนี้ก็อร่อยถ้าเกิดท่านผู้ชมมีฟันดีๆนะคะผักกาดขาวอร่อยมากแตงกวา
ลองไปทำกันดูได้นะครับ
ค่ะ
สูตรนี้ผมกินบ่อยนะครับอร่อยไม่ธรรมดาจริงครับคุณผู้ชม
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะแม่เนาะ
ค่ะ
ฝนตกชุ่มฉ่ำจริงครับถ้าเกิดเสียงดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้ปลาร้าหลนทรงเครื่องของคุณยายแสนอร่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย